วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังภันเต พุทธรูปัง
สกายมาทำบุญครับผม
ติจีวรานิ
ทำสังฆทาน
สังฆทานานิ สปริวารานิ
วะอิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ
กรวดน้ำครับผม
อิจิตังปัตถิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัช
ยกมือไหว้นะครับโอเค
ชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน
นี่กรวดน้ำนะครับผมวันเกิดสกายครับ โอเคยกมือไหว้ลูก นี่ก็ บรรยากาศ ที่ให้อาหารเต่านะครับ ก็มาให้อาหารเต่ากัน กายก็มาให้อาหารเต่านะครับอ๋อกินแล้วตอนนี้กินแล้ว ตามใจเลยลุยเลย โอ้โห เอาอีกเอาอีกครับ มาตีคล้องนะครับ สองทีนึงลูกสามโอเค ไหว้ด้วยครับยกมือไหว้
เดี๋ยวกิน
นี่มาลุย
สั่งให้ถ้วยหนึ่งถ้วยละ20เอง
ได้สั่งไปที่สองจานหน่อย
น้ำซุป อืมไม่กินเลย
เล่นเส้นแล้วเหรอกายเล่นเส้นเหรอ เป็นไงเป็นไง เป็นไงกาย เยี่ยมโอ้โห ของหวานสกายนะครับผม เป็นไงครับเป็นไง
ไอพี่ตีจะได้เอาอย่างนี้มันไม่อร่อยนะ
สีม่วงๆนั่นอะไร
เป็นไงครับกาย หวานไหม
ตักสิลูก
เรียกว่าช็อกโกแลต หนูไม่ชอบเผือก
<laughs> ถั่วแดง
อ๋อ
หนูไม่ชอบเผือกอันนี้มันชาเขียว
ถั่วแดงลูกถั่วแดง เอาสตอพี่ทิมชิมหน่อย
ไม่รู้ฝนตกอีกแล้ว
เอาสตอพี่ทิมชิมหน่อย
อัสตอไหม
สตออร่อยมาก
อร่อยโอ้อร่อยจังเลย
โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจากที่เอาไปดูหาผู้ชม
พาใครมาเล่นน้ำครับ
พี่กับสกายค่ะ
โอเค เอาลุยได้ เอาตีครับตีครับ ตีขาครับเลย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ลุงมาเปิดไฟให้แล้วไป
โอ๊ยสกายพอด้วย เย้ อย่าถึงกัน
โอเคเก่งมาก
สกาย โอ๊ย โอ๊ยไปตรงนั้น ให้ถึงกันให้ชนะ
<laughs> น้ำ เด้ เอาตีกลับ โดดกลับไปเลยพี่ทิม ตีขาไป <laughs>
1-1
ตีขาไปตีขา
เฮ้ยสกายหยุด รอก่อนสกาย
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆไป
ฮัลโหลค่ะบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย
แม่นี่น่ะลืม
ระวังกัดสกายเว้ยทำไมหนูรู้สึกทำแม่คะหนูทำไมหนูรู้สึกว่าทำไมมันจะหมดเร็วจัง
ตาสกาย ตาสกาย
แล้วทำไมหนูรู้สึกว่ามันจะหมดเร็วจังอ่ะ
นี่เล่นโดมิโนกันนะครับผม
ครับ
ทำไมหนูรู้สึกว่ามันหมดเร็วจัง
เด็กๆ
ปุ๊บ ตาพี่ทีม
ได้ไหม
ได้ครับถูกต้องนั่นแหละ
อุ้ย เดี๋ยว
มา พี่กา Zero and Green มีบอตาพี่ทิม
มีครับ
ตาน่ะ
ถ้าไม่มีอันนั้นจะจั่วเลย
มันไม่ให้จั่วอ่ะมันหมดแล้วว่ะ
มันจั่วไปแล้ว
ตาพี่ทิมมอ
จั่วไปแล้ว
มีไหม1กับ4มีไหมลูกไม่มีก็ผ่านเพราะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิคะกินเร็วมากเลย
มีเพื่อนพี่ทิมมาที่บ้านนะครับสกายกินข้าวกับพี่ทิมแล้วก็ ระบายสีกับพี่ทิมครับ เดี๋ยวเราจะมาเป่าเค้กกันนะครับกินข้าวเสร็จ
ไม่มีค่ะวันนี้เกิดมันเกิดผลค่ะสกายกัปตันอเมริกา
ครับวันนี้วันที่อะไรครับวันเกิดเราอ่ะ
15
ครับผม ครบอายุเท่าไหร่นะครับผม
5 ขวบ
โอเค
ว่าแต่ทำไมเทียนมีแค่4อันน่ะ
หายไปไหนอันนึงครับหล่นนี่ไงครับ
1อ๋อหล่น
<laughs> พร้อมนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ <laughs> ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งครับ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งจ้า
แป๊บนึงลูก
โอเคเทียนพร้อมครับ Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
to you อ้าวเป่าได้เลยครับเย้
you. อยากกินอะไรอยากกินควัน
โอเค
อยากกินควัน เอาเทียนออกก่อนไหมไม่เอาเออเราเอาเองพี่ดิช่วย
อ่ะช่วยกันช่วยกันลูก
ครับ
อุ้ยเทียนร้อน
ตัดได้เลยครับผม เป็นสามเหลี่ยมครับ
โอ้โห
เดินลูก
ทำไมช่วยลูก
ให้พี่ดีไปเอาจานนะครับ
นี่คือไม่ใช่สีตอนวาดรูปนะเทียนทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ <laughs>
โอ้ช้อนตายเลยเนาะ ขอชิม
เดี๋ยวลูก
ช็อกโกแลตออกมาด้วย
ครับเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ย อันนี้ขอได้ไหมอ่ะเฮ้ยแล้วขอค่ะ
ครับ
มัน
อร่อยไหมครับพี่ทีม อร่อยไหมครับพี่กาย
ทำไมอันนี้กินไม่ได้หรอใส่ปลาไป
หูย
น่าจะอร่อย
คำใหญ่เบิ้ม เค้กตัวเองอร่อยไหมเยี่ยม
อร่อย
โอเค
อร่อยมากครับ
<laughs>